สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
นักแสดงชื่อดังหนุ่มสุรวุฒิไหมกันออกมาโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมาเพื่อทวงถามค่าตัวที่ยังค้างจ่ายจากผลงานละครที่เคยร่วมแสดงเมื่อหลายปีก่อน โดยระบุว่าถึงแม้ละครจะจบลงไปเป็นเวลาเกือบปีแล้ว แต่เมื่อนับรวมระยะเวลาที่ใช้ในการถ่ายทำด้วยแล้วเป็นเวลานานถึง 5 ปี ที่ยังไม่ได้รับค่าตอบแทนอย่างครบถ้วน หนุ่มสุรวุฒิได้โพสต์ข้อความในเชิงประชดประชันผ่าน Instagram ส่วนตัวระบุว่าเลื่อนยิ่งกว่าไส้เลื่อนก็เงินค่าตัวกูนี่แหละละครจบไปจะเป็นปีแล้วรวมเวลาถ่ายทำอีกรวมๆ5ปียังได้ค่าตัวไม่ครบ ซึ่งหลังจากที่มีการเผยแพร่โพสต์ดังกล่าวออกไปแฟนๆจำนวนมากต่างแสดงความตกใจและเข้ามาให้กำลังใจนักแสดงหนุ่มกันอย่างล้นหลามโดยเชื่อว่าเจ้าตัวคงทนกับสถานการณ์เช่นนี้มานานพอสมควรแล้วกว่าที่จะตัดสินใจออกมาพูดผ่านโซเชียลมีเดีย อย่างไรก็ตามหนุ่มสุรวุฒิไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมว่าผลงานละครที่ว่านี้คือเรื่องใดและสังกัดจากค่ายไหนคาดว่าจะมีการเจรจาต่อรองเพื่อขอรับค่าตอบแทนส่วนที่ยังค้างอยู่ต่อไป